ว้าว ลูกชิ้น ลูกชิ้น ไม้ละ 10 บาท
เยิ้มเลยสองแก้ว อื้อหือ ฮะ หอมมาก คือมาก
ของเขา
อื้อหือ ไม่เห็นกล้องอ่ะ อื้อหือ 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 มีป้องอ่ะ อื้อหือ อื้อหือ ผู้ชายป้อนแม่ ถามว่าแม่จะกินหมดไหม
ไม่
แล้วถ้าแม่กินหมดอ่ะ
ไม่เหลือ
อื้อหือ
ต้นหอมมึงจะปอกเลยปะ
หืม
หอม ปอก
อืม
เออนี่
อันนี้
อันนี้ไส้กรอกผมกินไม่ค่อยได้ มัน
หมูยอ หมดแล้ว มะเขือเทศ อร่อยมาก
ฮะ
มินิทอส กินแล้ว ลูกชิ้นสาหร่าย อ่ะหาย
ฮะอะไรหาย
ลูกชิ้น อืม ทิชชู่หน่อย อืม เขาเรียกอะไรนะ ลูกชิ้นปลามั้งที่มันเป็นเส้นๆอ่ะ ลูกชิ้นในตำนาน สีแดง อืม ไม่ว่าวิดีโอแม่ได้เสียงเกลือมืออ่ะ
อืมว่าไง
ฉันอยากเห็นฝีมือพ่อทำกับข้าว
อืม อันนี้ฝีมือใครนะ ไม่รอดอ่ะ แค่ไข่ยังไม่รอดพ่อจะคิดว่าจะทำอย่างนั้นได้เหรอ ไม่รอดตั้งแต่เริ่มแล้วแหละ ตอนนี้ก็ยังไม่รอดเหมือนเดิม เอ้ยอย่างน้อยนี้ก็ยังได้นะหมักฝรั่งเนี่ย อันนี้ได้นะแต่แค่ว่าช้าหน่อย
อืมมะเขือเทศอร่อยมาก
อย่างนี้ก็ทำได้แต่ช้า ก็ต้องมีคอยแม่มาสอนด้วยทุกอย่างอ่ะ
อืม น้ำจิ้มซีฟู้ด
แล้ว มีอันไหนพ่อทำได้มั่ง ทุกอันเลยป่ะเนี่ย
ไม่อะ เพราะทุกอันที่บางทีอันที่พ่อทำได้แต่ต้องมีแม่อยู่ด้วย
เปรี้ยวมาก
แต่อันที่พ่อทำได้อะบางอันอะที่พ่อทำได้อะต้องให้แม่อยู่ด้วย
อือหือทำไม
เดี๋ยวไม่
ทำกับข้าวต้องให้แม่อยู่ด้วย
เดี๋ยวไม่
ใช่
อืม
เพราะว่าฝีมือแม่เป็นแบบนี้นี่
อ่ะสู้ สู้กัน มือเลอะ ใครจะเพิ่งไปดิลูก
แม่
ดูแม่ก่อนเลยพอแล้ว
มือเลยนิด มือเลยนิดเดียวเองนะ
ช่วยแม่กันก่อนเลย
เยอะเลย
เออนี่ฝีมือทำกับข้าวมันต้องอย่างนี้
พ่อพ่อเอาอยู่นะมือเลยแค่นิดเดียวพ่อเอามาเหมือนมือแล้วทั้งมือ
อืม อืม
ช่วยกิน
อื้อหือด้วย
ย่างที่เจ้าของโลก
อืมทำไมอิ่มอ่ะ ไปเยอะจังวะ ทำไมอิ่มอ่ะ
อืม
ไม่เป็นไรที่เหลือหาจัดการได้
พ่อแล้วแหละพ่อแล้วแหละ
มันก็มาว่าเก่งไปแล้ว
อืม เจ็บฟัน เป็นเด็กแม่ อืม
กางเกงรัดหรือเปล่า
เออ มีส่วน แต่ว่า กางเกงไม่น่ารักแล้วนะ แต่ลองปลดสิปลดกางเกง
นี่กางเกงเขาเรียกว่ายืดกางเกง
อุ้ยติดฟันอืม
นี่ไงพี่โอไง
อะไร
พี่รู้
อะไรอะ อะไรเหรอหมายถึงอะไร
ช่วยกิน
อือหือ โอ้โหอิ่ม
อิ่ม โอ้โห
อร่อย เผ็ดเหรอ
เผ็ดไอเนี่ยแล้วพริก
เผ็ด
ติดฟันอ่ะ
โอ้
ครับโอ้โห
อือหือ
น่าเอาตัวมาครับ
ตัวบังคับ
โดนบังคับอืม
เอามากินหน่อยอันเนี้ยอันเนี้ยกินหน่อยกินหน่อยอันเนี้ย
ไม่ บังคับถ้าโดนบังคับจริงๆอ่ะ
แล้วมันมีพริกอยู่อ่ะ อันที่สามอ่ะ
อ่ะก็กินอันนี้มันก็เอออันที่สามให้ป้าเออดีมาก
สองอ่ะให้ป่ะ
สองอันให้ป้า อือหือ เขาเรียกว่าปาร์ตี้ลูกชิ้นทอด
อืม เออ
ย่างนึ่ง ย่างหรือนึ่ง
หืม
เข้ากล้องเปล่าเข้ากล้องเปล่า
ฮะ
เข้ากล้องกับแม่ปาร์ตี้ลูกชิ้น
เออ
อือหือ
กากา
ได้อ้าว
เขาเห็นหน้าเขา
อื้อหือ
เหมือนเด็กคนนั้นน่ะ
มือใครวะเนี่ยมือพ่อ
อิ่ม
ลูกอิ่มแล้ว
เมื่อกี้ลูกชิ้นอยู่มาด้วย
เห็นปะ ลืมเลยไปเอาอะไร
มาให้เขาดูดิหน้าเหมือนกันไหม หน้าเหมือนกันไหม ดูนะ อือหือทำไมหน้าซีดจังวะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ฮาร์ด เข้ากล้อง ทำไมฮาร์ดหน้าดำจังอะ
ลงของก็หวายหา
เออ
ว่าลูกกูอีกแล้ว
โดนหญิงทำของปะเนี่ย
มึงก็ว่าลูกกูไปเรื่อยเปิ้ล
ไม่รู้
หาลูกพ่อลูกเราโดนหญิงทำของปะวะดำปี่เชียว
มึงว่า เปิ้ลมึงว่าลูกกูไปเรื่อยเลย ปาร์ตี้ลูกชิ้นอะ
มา
อืม
อือหือ
นึกถึงตอนเด็กๆนั่นน่ะ
เออ
ลูกชิ้นปลา
ตอนเนี้ย
อิ่ม
ของชิ้นบาท
ฮะ
อิ่ม
อิ่มแล้ว
แล้ว
สองชิ้นบาทไม่น่าไปโดนอะไรมา นอนน้ำลายไหล
โดนหญิงทำของไง
นอนน้ำลายไหลเลย
หรอไม่ไหนที่กากขึ้นหน้า
ฮะ
กูก็พูด
อะไรนะ
นอนน้ำลายไหลระวังขี้กากขึ้นหน้านะเว้ย
ว่าอันนี้มันมีตัวลอกเหรอ
พ่อ กล้วยช่องลอลิงอะไรเนี่ยเขาเรียกอะไรเนี่ย
ยังไม่ได้ลอกใช่ไหมลูกนะ
ขนมปังฝรั่งเศส
อืมอืม
ขนมปังฝรั่งเศส
เซเว่นของลดราคา
ขายของชั่วคราวเพื่อย่อยอาหาร
ในกล้องน่าจะเห็นแค่เลขอะไรไม่รู้แต่อันเนี้ยมัน12.50 บาท ดูนี่อันโทนี่
ขายกล่องก่อนขอนค่อยและใช้เวลานี้ในการย่อยอาหาร
ลดราคาลดราคานี่เลยนะ ต้องรีบ แต่หมดอายุพรุ่งนี้นะ
อ้าว
หมดอายุพรุ่งนี้ มันก็ต้องกินพรุ่งนี้
แล้วก็จะบูดเดือนนะท้อง ใช่ไหม หมดอายุพรุ่งนี้ ก็คือกินพรุ่งนี้ แล้วก็จะไปบูดในท้อง ก็จะไปหมดอายุในท้อง
ว้า
ถูกไหม ก็ผิวหมดก็ไปบูด
ใช่มันเป็นหน้าที่ของกระเพาะ
กระเพาะใคร
กระเพาะเรา
โอเคยังมีกระเพาะ โอเคยังมีกระเพาะแม่อยู่โอเค ก็แม่ว่ากระเพาะเราไง
คำว่าเราไม่ใช่แม่
ก็คือมาถึงตัวเองก็คือแม่พูดก็คือแม่
ถ้าคำว่าเรามันคือพวกเรา
หนีไปแล้ว พวกเราปุ๊บหนีไปหนีไปเลย
อืม พ่อหนีไปไหน อิ่ม
โอ้แม่ ก็รู้อยู่แล้วนะว่าพ่อหนีไปไหน
อิ่มมากหมดเหลือแค่นี้ ปาร์ตี้ลูกชิ้นได้แค่นี้บ๊ายบาย นับถือคนคือเก่งมากนับถือ นับถือมากเลย อิ่มแล้วอะ
นี่คืออะไรปะ
ว่า หืม
บอกอิ่ม
บ๊ายบาย